อันนี้เมนูที่เราสั่งมาแล้วนะคะ เป็นข้าวหน้ารวมปลาดิบ ก็จะมีปลาแซลมอน อูนิ แล้วก็อันนี้น่าจะ ทูน่าหรือเปล่า เหมือนเขาจะใส่เนื้อพีชมาให้ด้วย เขาใส่น้ำแข็งน้อยเนาะ ไหนชนอุ้งเท้ากับน้องหน่อย
つなぎ二人歩く運命の人よいつまでも好きがあれば狙っている横顔にキスをし
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ มาเที่ยวญี่ปุ่นกัน สี่ วัน ซึ่งเมื่อเช้าอ่ะเรานั่งเครื่องบินมาใช่ไหมลงที่นาริตะก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็นั่ง เค เซ อี สกายไลเนอร์เข้าเมืองโตเกียวมาอีกชั่วโมงนึง ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกว่าๆแล้ว แล้วก็ที่เนี่ยเขายังเช็คอินไม่ได้ มันเช็คอินได้ประมาณบ่ายสาม เราก็เลยเอากระเป๋ามาฝากไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนว่าหิวมาก นั่งเครื่องบินกันมาทั้งคืนแล้วนะคะ ก็หลับบ้างไม่หลับบ้าง แต่ว่าต้องอิ่มไว้ก่อน
恋する私も微笑み赤くなる。恥ずかしがり屋の私。
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ตลาด Ameyoko แล้วนะคะ ก็คือเราไปเดินดูมารอบๆแล้วเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ แล้วร้านก็ยังเปิดไม่ค่อยเยอะ แล้วพอดีกับว่าเราเจอร้านแบบหน้าด้งต่างๆ แล้วแบบร้านนี้เขาอยู่ต้นซอย แล้วก็เปิดพอดี เราก็เลยเลือกร้านนี้เลยนะคะ สั่งไปแล้วคนละหนึ่งถ้วย แล้วก็มีเป็นอุนางินะคะ อุนางิย่าง ปลาไหลย่าง เป็นจานกลางหนึ่งจาน ตอนนี้ก็คือรออาหารอยู่ แล้วก็ได้น้ำดื่มมาดื่มรอนะคะ เราสั่งเป็นชาอูหลงค่ะ เดี๋ยวรออาหารมานะคะ อันนี้เมนูที่เราสั่งมาแล้วนะคะ เป็นข้าวหน้ารวมปลาดิบ ก็จะมีปลาแซลมอน อูนิ แล้วก็อันนี้น่าจะ ทูน่าหรือเปล่า แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนนะคะ ส่วนอีกจานหนึ่งก็จะเป็นแซลมอนล้วน น่ากินมาก แต่ชามไม่ค่อยใหญ่ค่ะทุกคน แต่ข้าวข้างล่างเขาคือมาแบบร้อนๆเลย น่ากินมาก ก็อีกเมนูนะคะ ปลาไหลย่างมาแล้ว น่ากินมาก แล้วก็อันนี้คือเขาอะ ให้เราใส่ซอสอันนี้กินกับข้าว มาชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยไหม
ドキしている。優しくきしめて手をつなぎ引き寄せていく、頬に優しくキスをしてみる。止まったまんまの世界がゆっくりと動き出してく、ゆっくりと。
ทุกคนเราว่ารสชาติถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ราคาแรงไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอเวอเรสต์ราคามันเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอร่อยเลยค่ะผ่าน เป็นมื้อเช้าที่ happy มื้อแรกที่ญี่ปุ่น จริงๆถ้าใครจะมาก็แวะมาได้นะคะ ถ้าสมมติแบบเรามาตลาด Ameyoko ใช่ไหม เข้ามาก็จะเป็นแบบร้านแรกๆเลยอะที่เขาขายพวกหน้าดงอะไรเงี้ย เขาจะมีป้ายแบบติดรูปไว้เยอะๆเต็มหน้าร้านเลย แต่ร้านเขาไม่ได้ใหญ่มากนะ คิดว่าน่าจะหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ลองมาชิมกันได้ค่ะ เราไปช้อปปิ้งที่ Sanrio World กันมาที่ Ginza เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีเวลาอยู่ก็เลยนั่งรถไฟมาต่อกันที่ Yanaka Ginza นะคะ ตอนนี้ก็คือร้อนมากแต่ว่าคนยังไม่ค่อยเยอะ อันนี้แบบลงสถานีเซนดากิแล้วก็เดินมาอีกสักพักเลย ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ตรงต้นทางแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปดูเรื่อยๆนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง คิดว่าน่าจะหาคาเฟ่นั่งหรือแบบขนมหวานกินสักหน่อยเพราะว่าร้อนไม่ไหวค่ะทุกคน หาอะไรกินก่อนเข้าที่พักสักนิดนึงนะคะ ขออภัยเหงื่อที่ไหลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือร้อนมากจริง อันนี้แบบเราสั่งชาพีชไปเหมือนเขาจะใส่เนื้อพีชมาให้ด้วย เขาใส่น้ำแข็งน้อยนะ แก้วนี้แปดร้อยไม่ใช่ แก้วนี้ แก้วนี้ราคาสี่ร้อยเยนนะคะ เหมือนชาซองที่เราชงกินอะทุกคนแล้วก็เพิ่มเนื้อพีชขึ้นมา แล้วหวานน้อยมาก เรียกว่าเป็นชาจืดได้เลย อร่อยแปลกๆดีค่ะ มาลองได้แต่ไม่แน่ใจร้านชื่ออะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นอะเป็นร้านที่ร้านเล็กๆอยู่ตรงศาลเจ้าเล็กๆอีกทีนึงนะคะ จะเป็นแบบซอกซอกเล็กๆตรงเนี้ยก็คือมันจะเป็นทางเข้าเขาจะทาเป็นสีน้ำเงินแบบข้างหลังนี้นะคะ ที่เห็นเป็นซอยเล็กๆหลบร้อนได้ดีอยู่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นร้านขนมหางแมวสุดฮิตนะคะ เราก็เลยต้องมาลองสักหน่อยมาถึง Yanaka Ginza แล้ว ร้านน่ารักมาก โอเคค่ะ เราซื้อเป็นไส้ banana milk cream มานะคะหนึ่งชิ้น อยากจะลองว่าอร่อยขนาดไหน โอเค หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีรอยเท้าแมวด้วยน่ารักมาก เราจะชิมกันอืมมันกินคล้ายๆแพนเค้กเหรอ คล้ายๆขนมไข่นุ่มๆ ไส้ก็คือครีมกล้วย อร่อยดีนะคะ กินง่าย ชิ้นละประมาณ สี่สิบห้าบาท มันร้อยแปดสิบเยนนะคะ น่าจะสี่สิบห้าบาทมั้ง ดีเป็นเงินไทย โอเคอยู่นะคะ อร่อย อันนี้อยู่ Yanaka Ginza เป็นย่านแมวที่ไม่มีแมวนะคะ แต่ว่า อันนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนชั้นสาม แต่ไว้เจอกันรอบหน้าละกันน้องเหมียว ทุกคนตรงนี้มีรูปปั้นน้องแมวคู่ด้วยนะคะ น่ารักมากแอบชนอุ้งเท้ากับน้องหน่อยโอเคค่ะ เดินย่าน Yanaka Ginza กันเสร็จแล้วค่ะ ก็คือตอนแรกอะจะ จะกำลังจะกลับไปแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะแวะซื้อน้ำแล้วเห็นตู้กดใช่ไหมรู้สึกว่าเหมือนเคยฟังได้ยินมาเขาบอกว่าน้ำตู้กดเนี่ยราคาแรง เราก็เลยมาดูที่ร้านมัตสึโมโตะนะคะ ก็คืออยู่ตรงปากทาง Yanaka Ginza เลย น้ำห่างกันประมาณแบบตรงนู้นประมาณร้อยสามสิบ อันนี้ประมาณแปดสิบ ถูกหมายถึงแปดสิบเยนนะคะ ถูกกว่ากันค่อนข้างเยอะเลย แล้วทีนี้เราก็เลยไปเดินแล้วก็ไปได้ของมา ไอเทมหน้าร้อน ที่เขาบอกว่าต้องมีไว้ก็คือ ผ้าเย็นปะเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นไวท์อะผ้าเย็นลบสามองศานะคะ ของ Biore ซื้อมาหนึ่งแพ็ค แล้วก็ไปเจอมาร์คตัวนี้มาของลูลูลุน อ่านว่าอะไรลูลูลันลูลูลุน อันเนี้ยทุกคนไม่รู้ที่ไทยขายเท่าไหร่ แต่แพ็คเนี้ยก็คือราคาร้อยตีแล้วประมาณร้อยกว่าบาทเองทุกคน ซื้อที่มัตสึโมโตะนะคะ จริงๆมัตสึโมโตะมันมีหลายสาขาทั่วญี่ปุ่นเลย แถวที่พักแล้วก็มีเดี๋ยวไว้ก่อนกลับจะแวะไปช้อปปิ้งนะคะ โอเค แล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักแหละ แล้วก็พักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตอนเย็นจะออกไปทานข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ วาร์ปกันมาอีกทีก็ตอนเย็นเลยนะคะ พอดีว่าไปพักผ่อนกันมาแบบเจอแดดไม่ไหวร้อนมาก ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นกันนะคะ ที่ร้านปิ้งย่าง เราจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านให้นะคะ คือร้านนี้อยู่แถว Ueno แล้วก็ไม่ไกลจากที่พักเรา แต่ว่าเป็นร้านที่ต้องต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเหมือนคนอะมากินค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็คนไทยอะรีวิวเยอะด้วย เราก็เลยตามมานะคะ แล้วก็จะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากนะคะตอนนี้ก็คือกลับมาที่ห้องแล้วนะคะ หลังจากไปกินเนื้อย่าง อุ๊ย ท้องร้อง หลังจากไปกินเนื้อย่างมานะคะ เมื่อกี้ก็คือ เนื้อดีมาก แต่แบบเขาให้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะทุกคนประมาณเก้าสิบนาทีร้อย ร้อยนาทีประมาณนั้น คือเรากินเป็นเซตหกพันใช่ไหม คือมันมีหกพัน เจ็ดพัน แล้วก็แปดพันมั้ง แต่เรากินเซตหกพัน แต่เราก็คิดว่าราคาเนี้ยของก็คือดีแล้วนะ ก็คือเรามีสั่งเนื้อแบบวากิวนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหม มีหมูมีไก่ก็แล้วแต่ใครจะสั่ง จริงๆเครื่องดื่มเบสทั่วไปอ่ะเขาก็รวมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครจะกินแบบพวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้องจ่ายเพิ่มนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เยนประมาณนั้น แล้วก็เขาจะมีพวกเครื่องเคียงผักดองนู่นนี่นั่นให้กินด้วย ถ้าใครมาแถว Ueno หรือว่าอยากจะกินร้านเนื้อย่างที่แบบราคาโอเคแล้วเนื้อก็ดีอะไรเงี้ย เราว่าร้านนี้ตอบโจทย์ แต่เรารู้สึกว่าเสียอย่างเดียวเพราะว่า มันมีไอติมให้กินใช่ไหม แต่เขาจำกัดแค่คนละหนึ่งลูก แอบเศร้านิดนึงเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินขนมหวานในร้านบุฟเฟ่มากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรให้ผ่านละกัน ก็แนะนำค่ะร้านนี้ชื่อ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าชื่อยาวมาก เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็วันนี้ก็ปิดคลิปกันแค่นี้นะคะ พักผ่อนก่อนเพราะว่าวันนี้แบบเหนื่อยมาก แทบไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน เพราะว่านั่งเครื่องมาตอนดึกนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะคลิปต่อไปว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ